ฉะนั้นอันนี้มีเข้า3ประเด็นคือ1พระแท้เป็นวัดระฆังบางพรม2เป็นพระเก๊ที่ทำเลียนแบบมานานกว่า70ปี3เป็นพระแท้ที่วัดวาอารามอื่นๆทำเลียนแบบวัดระฆัง แต่เป็นพระแท้ เดี๋ยวดูเพื่อนๆดูนะโอ้โห คือพระเนี้ยเขาถูกการใช้มาก่อนแล้วเราค่อยไปเลี่ยมทีหลังหมายถึงใช้จนสึกแล้ว เพราะพิมพ์เขาสึกหมดแล้วแล้วเขาไปเลี่ยมทีหลัง นี่ทองนะ นี่ได้ตังค์แล้วได้ตังค์ทองนี่แหละ นี่ทองนี่ทองนี่ทองนี่พี่เขาไม่รู้ว่าเป็นทองนะไม่รู้ว่าเป็นทองใช่ไหม นี่เป็นทองคืออันนี้เลี่ยมเก่ามากนะครับแต่เพียงแต่ว่า พิมพ์มันมองยาก แต่ตอนนี้ดูเบื้องต้นเนี่ยน่าจะเป็นพระแท้แต่ไม่แน่ใจว่าใช่วัดระฆังหรือบางขุนพรหมหรือเปล่า เพราะ มันมองไม่เห็นพระ คือคำว่าเก่ามากในที่นี้มันมองได้2แบบ3แบบแบบที่1คือแท้แบบวัดระฆังแท้แบบบางขุนพรหมอันนี้คือแบบที่1นะครับเพราะพิมพ์เนี้ยมันมีเข้าแค่แบบเดียวเข้าแค่2แบบก็คือ1วัดระฆังหรือบางขุนพรหมนั่นคือแบบที่1ถ้าเกิดโชคดีเป็นพระแท้2คือเป็นพระเก๊แต่เป็นเก๊เก่า เก๊เก่าเกิน 70-80 ปีนี่ก็ถือว่าเป็นเก๊เก่าเนื่องจากไม่ตรงพิมพ์ที่เขาเล่นกันเพราะว่าวัดระฆังมีราคาก่อนปี 2500 วันนี้ปี 2500 จนถึงวันนี้มัน68 ปีแล้วแต่ตอนวัดระฆังตอนปี 2500 องค์หนึ่งหลักหมื่นนะ 10,000 บาทนะฉะนั้นแปลว่าวัดระฆังตอนปี 2500 มีราคาแล้ว มันจึงมีการปลอมหรือวัดวารามต่างๆทำเลียนแบบกันได้ ฉะนั้นอันนี้มีเข้า3ประเด็นคือ1พระแท้เป็นวัดระฆังบางพรม2เป็นพระเก๊ที่ทำเลียนแบบมานานกว่า70ปี3เป็นพระแท้ที่วัดวาอารามอื่นๆทำเลียนแบบวัดระฆัง แต่เป็นพระแท้ตอนนี้ทั้งหลายทั้งปวงทั้ง3แบบเนี่ยต้องแกะดูถึงจะรู้ว่าใช่หรือไม่แต่ตอนนี้โอ้โหหลังเหลืองนี่มัน กลัวแกะมาแล้วจะแตกหรือเปล่าเนี่ย มันยับเหลือเกิน แล้วแต่ผมจะแกะผมก็กลัวนะเนี่ย แต่ตอนนี้แนวทางมีโอกาสเป็นแบบที่3แบบที่3คือพระแท้ แต่ไม่ใช่แม่พิมพ์ที่เขาเล่นกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะชัวร์ก็ต่อเมื่อแกะ จะแกะไหม ถ้าพี่แกะที่เข้ามานั่งแล้วผมแกะดูต่อหน้าพี่นะเข้ามาข้างใน นะครับตอนนี้เจอสมเด็จองค์หนึ่ง ซึ่งเราก็มองลำบากนะ เพราะว่าพิมพ์ตอนนี้เขาสึกด้วยแล้วเขาก็มองไม่เห็นพระข้างในด้วย นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ครับจะได้ไม่ออกกล้อง นะครับ ทำไมพี่ต้องห้อยบัตรประชาชนด้วยอ่ะ
ขึ้นรถเมล์ครับ ขึ้นรถเมล์
อ๋อ โอเคโอเค
ถ้าถือไว้แล้วหล่น
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
เลยห้อย
แต่ระวังมันจะหล่นหรือเปล่าอ่ะไม่หล่นหรอ
ไม่หล่น
แล้วหล่นไปนี่คือเขาเอากลายไอ้นี่เลยนะอันนี้
พอดี พอดี คือจะเก็บใส่กระเป๋า
อ๋อโอเคไม่ใช่เป็นห่วงเดี๋ยวมันหล่นไงหล่นมาทีนี้มิจฉาชีพไปเปิดบัญชีกลายเป็นบัญชีมหาซวยเลยทีนี้ คือตอนนี้มันอยู่ในเลี่ยมแล้วมองไม่ออกนะผมค่อยๆแกะนะ
ครับ
แต่อันนี้แกะต่อหน้านะผมไม่ได้ไปทำอะไรนะ แล้วเกิดมีความผิดพลาดนี้อย่าโทษผมนะ
ค่ะตั้งใจมาคุณบอยอยู่แล้ว
โอเค โอเคตั้งใจมาหาผมนะเอามีด
แล้วแต่
มาผมอยากให้ใช่แบบที่ผมต้องการนะแต่ตอนนี้เนื้อจากส่วนที่เขาเปิดด้านหลังเนี่ย คือดูแล้วไม่เก่ามาก เท่าที่ผมดูจากเนื้อนะไม่เก่ามากในที่หมายถึงอาจจะ6 7 80 ปีเงี้ยก็ถืออาจจะยังไม่เก่ามาก แต่ถ้ามันเก่าเนี่ย100 กว่าปี นะ
เก็บไว้ให้ก็ไม่รู้
โอเคผมแงะนะ
ให้คุณบอย
จะดูก่อนเอาให้ละเอียดก่อนกลัวแงะแล้วมันแตก เอาครีมหน่อยครีมหน่อยเดี๋ยวโหลูกพี่ขอครีมหน่อย ต้องอย่างนี้ต้องมามุมนี้ เจต้องอ้อมป่ะ งั้นมองไม่เห็น เห็นเหรอไม่เห็นมั้ง มันอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้เห็น ยังไม่เห็นหน้าพี่เขานะ เดี๋ยวดูเพื่อนๆดูนะโอ้โห คือภาพนี้เขาถูกการใช้มาก่อนแล้วค่อยไปเลี่ยมทีหลังหมายถึงใช้จนสึกแล้ว เพราะพิมพ์เขาสึกหมดแล้วแล้วเขาไปเลี่ยมทีหลังตอนนี้ทำให้พิมพ์มันดูเพี้ยนตาแต่อาจจะเป็นเพราะว่าพลาสติกที่มันอยู่ด้านหน้าเนี่ยมันมัว เราก็เอาพิสูจน์แล้วกันเนาะอย่างน้อยจะได้ไม่พลาด
ครับ
คืออาจจะเป็นประเด็นที่3คือแท้ แต่ไม่ตรงแบบแม่พิมพ์ที่เขาเล่นกันก็อาจจะยังไม่มีราคา วัดระฆังหรือบางพรมต้องด้านหลังต้องไม่มีตาแผ่นดินไม่มีตาครุฑไม่มีฝังเพชรฝังพลอยหลังรอ5ถ้ามีทั้งหมดเก๋หมด นะครับ ถ้าผมฉีกมุมหนึ่งได้ไหม
ได้ครับ
จะได้พระไม่เสียหายเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยว
ได้
มันล็อกอยู่มุมเนี้ย
ได้ครับ
นะผมฉีกหน่อยนะ เดี๋ยวผมเอาพระไอ้ผู้กันพอละเอาผู้กันมาปัดไอ้เนี่ย ขี้เหงื่อมันออกมาหมดเลย ตอนนี้ดูพิมพ์แล้วอาจจะยังไม่ใช่นะแต่เดี๋ยวผมเอาให้ชัวร์ก่อน มีผู้กันไหม ผมปัดฝุ่นก่อน ฝุ่นทั้งนั้นเลย <laughs> ฝุ่นเหงื่อ แล้วมีแค่2องค์นี้เหรอฮะ มีมาอีกไหม
ครับ
มีเยอะอยู่
เอามาป่ะแต่ผมดูให้มา องค์นี้ยังไม่ใช่อ่ะ
แต่ไม่ได้มีสมเด็จมีเป็นอย่างอื่น
มาแต่ผมดูให้ฮะ คือองค์นี้เป็นพระแท้นะแต่เป็นวัดอื่นไม่ใช่วัดระฆังไม่ใช่บางพรมเพราะพิมพ์เขาไม่ตรงพิมพ์ ถ้าพิมพ์ตรงอย่างนี้ยังได้องค์นี้ล้านกว่าบาท แต่พอพิมพ์ไม่ตรงเนื้อไม่ถูกหลักก็อันนี้ไม่ใช่ละแต่ผมเอากล่องใส่ไปให้ ใส่ถุงนี้ไป กล่องมีป่ะไม่มีมีป่ะมีกล่องป่ะใส่พี่ก็หน่อย ทองขายได้ เป็นหมื่นๆนะครับทองขายได้ บอกเฉยๆนะถ้าเกิดพี่จะขายแล้วนี่เป็นทองนะเนี่ยองค์นี้ทองนะ ทองไหม ไม่ใช่ทองนะผมจำให้
รู้ค่ะ
โอ้โห นี่ทองนะ นี่ได้ตังค์แล้วได้ตังค์ทองนี่แหละ นี่ทองนี่ทองนี่ทองนี่พี่เขาไม่รู้ว่าเป็นทองนะไม่รู้ว่าเป็นทองใช่ไหม
ไม่รู้
นี่เป็นทองนี่ยังได้หลายหมื่นหน่อย โอเคนี่ทองขายได้ มาผมดูให้อย่างน้อยพี่ได้ตังค์ไม่ได้ตังค์องค์นี้ กรอบยังขายได้เป็นหมื่นนี่ก็ขายได้เป็นหมื่น อย่างน้อยจะได้รู้ดีกว่าไปโดนคนอื่นหลอกว่าไม่ใช่ทองแล้วทีนี้ไปขอถูกๆทีนี้เสร็จเลย
อ๋อเป็นทองเหรอครับ
เป็นพระทองเป็นเนื้อทองคำ
อ๋อเนื้อทองคำ
ใช่ขายได้ในราคาทองหลวงปู่ค่ำไม่มีคนเล่น เมื่อก่อนเป็นพระยอดนิยมนะ ตอนเป็นพระใหม่ยอดนิยมสมัยตอนที่ผมเล่นพระใหม่อย่างเงี้ยเขาเล่นกัน แต่เล่นไปเล่นมาแล้วเขาไม่เล่นกัน รับเนี่ยเดี๋ยวพี่ชายผมเนี่ยวันนี้ซื้อไปหลาย เนี่ยอย่างเงี้ยขายได้หลายหมื่นเนี่ยชุดเนี้ยขายได้หลายหมื่นตรงนี้ยังไม่เล่นกันเลยหมดแล้วใช่ไหมฮะ
ยังไม่ได้เอามา
โอเคชุดนี้เก็บก่อนนี่ขายได้หลักร้อยนี่เก็บไว้ดีกว่าอย่าไปปล่อยนะฮะ มีชุดนี้เดี๋ยวให้พี่ชายผมดูให้ นะ
อ๋อพวกนี้
ไม่มีคนเล่น
ไม่
เสียดาย
ไว้เอา
อันนี้เก็บดีๆนะอันนี้เก็บดีๆเดี๋ยวมันแตกเฮ้ยเรามีกล่องใส่อะไรให้พี่กล่องนี้โอเค ผมใส่อันนี้ไปก่อน
พวกเหรียญก็ได้ใช่ไหม
เหรียญพระเอามาได้เลย
อ๋อมีเยอะเลยครับ
เนี่ย เอามาพี่ขนมาผมว่าพี่อาจจะมีของดีนะ
มี ดูไม่ออกครับเพราะพี่ชายเขา มึงเก็บไว้เยอะ
ได้เดี๋ยวผมดูให้อันหนังยางรัดให้พี่ก็หน่อยอันนี้เก็บไว้ก่อน
อ๋อครับ
อันนี้ยังไม่ใช่ อันนี้เดี๋ยวรอขายพี่ชายผม
อ๋อครับ
อันนี้เป็นทอง
อันนี้
ได้ตังค์หลายหมื่น
ยังมีอีก3 องค์ก็ขาย
แต่ดูว่าเป็นทองไหมถ้าเป็นทองได้ตังค์ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสบายใจร้านผมปลอดภัยไม่ต้องห่วงเดี๋ยว ไม่มีหนังยาง เอ้าโอ้โหอย่างกระเสกได้ อ้าวไปไหนแล้วพระ <laughs> พี่เก็บพระไปแล้ว
อัน
ผมหาหนังยางพี่เก็บพระ เอาเนี่ยโอเคโอเค น้องหัวเราะเสียงดังนะเดี๋ยวให้พูดภาษาจีนเลย